สวัสดีค่ะกันเร็ว <laughs> ไหนน้องดูอะไรคะ ดูของเล่นเหรอคะ นี่ของเล่นเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก อยู่ฟิวเจอร์อีกแล้ว อยู่ที่ บี ทู เอส นะคะ โอ้โห Peppa Pig ทั้งชั้นเลย ว้าว ไหนดูชี้ มันคืออะไร ไข่เซอร์ไพรส์เปปป้า ไข่เซอร์ไพรส์เปปป้าข้างในมันมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย น่าจะเป็นช็อกโกแลต นะคะ อุ้ยน่ารักมากเลย นี่เป็นอะไรเนี่ย เป็นกล่องข้าว กล่องขนม ใช่ นี่ก็เป็นลูกอมนะคะ กัมมี่ เป็นกัมมี่ เต็มไปหมดเลย อุ้ยอันนี้น่ารักที่สุดเลย นี่เป็นแก้ว Peppa Pig ค่ะ
ขอดูหน่อย
อ่า น่ารักไหม น่ารัก <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปดูของเล่นอย่างอื่นต่อดีกว่า เนาะนี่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  ไหน อุ้ยมีสติ๊กด้วย มีสติ๊กด้วย อืม อมยิ้ม <laughs> นี่ก็มี มีหลายอันเลย อมยิ้มอันใหญ่มาก ว้าว คิตตี้ เฮ้ย ซันดูดิ กด กดปุ่มพัดลม กดปุ่ม กดปุ่มพัดลมเลย กด กด ว้าว
อันนี้เครื่องบินอ่ะ
เครื่องบินนะชี ใช่ คิตตี้ขี่เครื่องบิน มีหลายแบบเลย อันนี้ก็มี อ่า มีไฟด้วย อันนี้กดไม่ติด นี่มีแก้วคิตตี้ก็มี ดูชีสองร้อยสี่สิบเก้าบาท มิซอนทำอะไรคะ มิซอน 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 เต้น เต้นได้ปะ ไหน ไหน ไหนกะ เฮ้ย
ตัวเล็กนะ
ฮะ เอาเปล่า เอาไหม <laughs> กล้านอนปะ นอน นอน นอนกลางเซเว่นเลย เออ ป้าป้าจ่ายตังค์ ยืนเลยตรงนี้เอาอะไร ไอติมเหรอไอติมอะไรไอติมเกาหลี ไม่เคยกินอ่ะ น้องจะกินเหรอ หืม ป้าไปหาหมอดีกว่าไปเร็ว ไว้มาซื้อไว้มาซื้อใหม่ เร็ว ลุกขึ้นยืน เร็วเร็ว ลุกขึ้นยืน เด็กน้อยลุกขึ้นเร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว ไม่เอาอะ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  ไม่ได้ไม่ได้ไปดีกว่า อุ้ยแม่นั่นเกือบล้มเลยตูด ตูดลุกขึ้นเร็วตูดเร็ว ไปหยอดเหรียญดีกว่าไปหยอดเหรียญเอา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 หยอดเหรียญดีกว่าเร็ว หยอดเหรียญ หยอดเหรียญ